อ่ะ ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่เกริ่นเอาไว้เมื่อตอนต้นรายการก็คือเรื่องค่าแรง ค่าแรงขั้นต่ำ เมื่อวานบอร์ดไตรภาคีเคาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ตรงกับที่นักการเมืองสัญญาเอาไว้กับพี่น้องแรงงานนะคะ
อืม
เพราะนักการเมืองบอกว่าจะขึ้น สี่ร้อย บาททั่วประเทศ แต่ว่าอำนาจเนี่ยมันอยู่ที่บอร์ดคณะกรรมการไตรภาคีนี่แหละค่ะ เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการบอร์ดค่าจ้างนะคะ ชุดที่ ยี่สิบสอง ครั้งที่ สิบเอ็ด พิจารณาเรื่องของการปรับค่าจ้างขั้นต่ำนะคะ โดย เอ่อ เขาบอกว่าวาระการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยก็เป็นการพูดถึงเรื่องของของขวัญปีใหม่กับผู้ใช้แรงงาน ซึ่งผู้บริหารกระทรวงแรงงานโดยเฉพาะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการ ได้ออกมาวิงวอนให้คณะกรรมการไตรภาคีเห็นแก่ลูกจ้างค่ะ อนุมัติเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำ
อืม
สี่ร้อย บาท ทั้งนี้จากการตรวจสอบคณะกรรมการไตรภาคีเข้าร่วมประชุมครบทั้ง สิบห้า คนนะคะ จากผู้แทน สาม ฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นฝ่ายลูกจ้าง ฝ่ายนายจ้าง และก็รัฐบาลนะคะ มีคุณบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน แล้วก็พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อย ประชุมกันเสร็จเรียบร้อย ก็มีมติออกมาเรียบร้อยนะคะ เป็นการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท แต่ไม่เท่ากันทั้งประเทศ มีอะไรบ้าง มีจังหวัดไหนบ้าง อำเภอไหนบ้าง สำหรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท นั้นจะ มีเฉพาะใน สี่ จังหวัดกับ หนึ่ง อำเภอเท่านั้นนะคะ มีจังหวัดภูเก็ต จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี แล้วก็จังหวัดระยอง และเฉพาะอำเภอสมุยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ อันนี้จะเป็นค่าจ้าง สี่ร้อย บาท ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย ภูเก็ต ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง เป็นพื้นที่ เอ่อ อุตสาหกรรมด้วย แล้วก็เป็นพื้นที่ของการท่องเที่ยว ซึ่งมีค่าครองชีพที่ค่อนข้างแพงนะคะ อย่างภูเก็ตกับเกาะสมุย ส่วนฉะเชิงเทราชลบุรี
ครับ
ระยองเนี่ย อันนี้ก็เป็น เอ่อ พื้นที่อุตสาหกรรม ลองลองลงมานะคะ
อืม
ก็จะเป็น สามร้อยแปดสิบ บาทต่อวัน มี สอง อำเภอด้วยกันนะคะ มีอำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ส่วน สามร้อยเจ็ดสิบสอง มี หก จังหวัดด้วยกันนะคะ มีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ก็จะเป็นกรุงเทพมหานครปริมณฑล แล้วก็มีนครปฐม แล้วก็สมุทรสาครด้วย สามร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะลดหลั่นกันไปนะ มี สามร้อยห้าสิบเก้า
อืม
บาท ก็คือที่โคราช สามร้อยห้าสิบแปด บาท คือสมุทรสงคราม สามร้อยห้าสิบเจ็ด บาท คือจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เชียงใหม่ ยกเว้นอำเภอเมืองนะคะ อำเภอเมืองเมื่อกี้เป็น สามร้อยแปดสิบ นะ อำเภออื่นคือ สามร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็มีปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา แล้วก็สระบุรีค่ะ ขณะที่ เอ่อ ลองลองลงมาจะเป็น สามร้อยห้าสิบหก สามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยห้าสิบสี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบตารางเลยค่อนข้างละเอียดในทุกๆจังหวัดนะคะ
อืม ครับ
แต่หลักๆก็อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อา คือไอ้ตัวเลขพวกเนี้ย เขา เขาทำ มีระบบวิธีคิดกันมา ยาวนานแล้ว เป็นระบบมาตรฐานของ ของไตรภาคีว่า เออ เวลาขึ้นเนี่ย หนึ่ง ก็ต้องไปสำรวจ ใช่ไหม ดัชนีค่าครองชีพ ดัชนีค่าผู้บริโภคอะไรต่าง ๆ ของแต่ละจังหวัด นะ อย่าว่าแต่ทั้งประเทศ จังหวัดเดียวกันยังไม่เหมือนกันเลยอะ ใช่ไหม อย่างที่ยกตัวอย่างให้ฟังอะ เอ่อ เชียงใหม่อำเภอเมืองกับเชียงใหม่ที่อำเภออมก๋อย อย่างเงี้ย เศรษฐกิจมันก็แตกต่างกันไป
ค่ะ
จะไปบังคับให้ เอ่อ คนที่เขาอยากจะทำธุรกิจเล็ก ๆ น้อย ๆ ต้องจ่ายค่าแรงเท่ากับอำเภอเมืองเนี่ย เออ เขาก็บอก โอ้โฮ อย่างงั้นเขาก็อยู่ลำบากอะไรต่าง ๆ ค่าขนส่งขนเสิ่งอะไรเขา นู่นนี่นั่นเนี่ยนะ นี่เวลานักการเมืองไปพูดอะ พูดมันง่ายหมดเลย นะ ทำทันทีเลยค่ะพี่น้อง ค่าแรง หกร้อย บาท ทันทีเลยค่ะ อ่า หรือไม่ก็ภายในปีนี้ค่ะ เนี่ย คือคนไปฟังก็ ก็เคลิ้มตาลอย แล้ว แล้วคนไปฟังเนี่ยจริง ๆ เอาเดี๋ยวนี้นะ พูด ล เลยเนี่ยนะ บางทีเห็นข่าว โอ้โฮ เอ่อ จะมีการเปิดปราศรัยที่อำเภอนั้นอำเภอนี้คนจะมา สามหมื่น คน ผมถามจริง ๆ ในชีวิตจริงเนี่ย คนที่อยู่ต่างอำเภอเนี่ย เขา เขาอินกับการเมืองมากถึงขนาดที่แบบมานั่งฟังนักการเมืองพูด แล้วจัดเรียงเก้าอี้ถูกต้องแบบ สามสี่หมื่น คน เดี๋ยวนี้ยุคนี้มันมี ยังมีอีกเหรอ นะ ถ้าไม่มีค่ารถค่าเรือจ่ายให้เขาเนี่ย คือมาฟังก็นักการเมืองก็พูดไปนะ แล้วก็จะได้เป็นภาพข่าวว่าคนเยอะ แล้วเราก็ ตอนนี้เราก็จะบ่นว่า เออ นักการเมืองก็พูดไม่ตรงปกอย่างงู้นอย่างงี้ แต่เดี๋ยวพอเลือกตั้งสมัยหน้า ก็ ก็หลอกกันใหม่อีกนะ หาเสียงกันใหม่อีก ทำทันทีกันอีกรอบหนึ่งอีก อืม นะ
อืม
อ่า เสียง เสียงแหลมปี๊ดกันอีกรอบหนึ่งอีก แล้วก็พวกลิ่วล้อก็จะมาอวย โอ้โฮ เก่งจังเลยเนี่ยนะ ชีวิตเราจะดีขึ้นอะนะ เออ นะ นี่เราก็จะอยู่วนอยู่แบบนี้แหละนะ ทำยังไงได้นะ เพราะว่า หนึ่ง คือค่าแรงที่ขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่เงินของรัฐมนตรี หรือของนายกรัฐมนตรี เป็นเงินของผู้ประกอบการนะ เออ เขาก็จะไปวิงวอนยังไง มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาวิงวอนหรอกครับ ไม่ได้แปลว่าที่เขาไม่อยากขึ้นให้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าเขาใจร้าย ใจไม้ไส้ระกำนะ เราก็อยากให้คนทำงานได้เงินเยอะๆ เราก็จะพลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย แต่เราต้องอยู่บนโลกความเป็นจริงอะนะ ว่า เอ่อ มัน มันมีตัวแปรเยอะอะ ใช่ไหม โรงงานก็ต้องผลิตออกมาเนี่ย ไปขายเนี่ย ไม่ใช่ว่าผลิตมาแล้วเขาซื้อเลยเมื่อไหร่นะ คุณก็ต้องไปแข่งกับเขา คุณต้นทุนสูงกว่าเขา คุณก็อยู่กันลำบากนะ เออ อ้าว นี่แหละครับ เรื่องของค่าจ้างก็ประมาณนี้นะ เอ่อ เหมือนนึกถึงคุณเศรษฐาบอก โอ้ ตอนนั้นอะไรขึ้นกี่บาทเองเนี่ย ซื้อไข่ต้มยังไม่พอเลยว่ะนะ เออ นะ ใช่ไหม จำได้ไหม ขึ้นตอนแรกเนี่ย ขึ้นมา สาม บาทเองเนี่ยผมรับไม่ได้
ค่ะ ขึ้นสาม บาท
เออ
<chuckles>
รับไม่ได้แล้วทำยังไงอะ คุณไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์แทนเขาเนี่ย ใช่ไหม คุณรับไม่ได้
อืม
คุณเอาเงินคุณช่วยเขาเลย ตั้งมูลนิธิเลย ช่วยผู้ใช้แรงงานที่ขึ้นค่าแรง สาม บาทนะ เออ <chuckles> อ้าว อันนี้เรื่องเศรษฐกิจนะ